นี่ก็มีโอกาสมาพ้อกับเสี่ยใหญ่ใจเกินร้อยอันบั้งตะไลใหญ่เวียงไหน
เออมาตรฐานครับมาตรฐานมาจากกุดหว้ากาฬสินธุ์
บ่
ครับผม
เอาซื้อมาเท่าใดเริ่มเพิ่งว่าเพิ่นมาซอย
ค่าเขาผมตั้งสามหมื่นห้าครับ
ป้าโถ
สามหมื่นหกครับครับครับ
เวเวลาใดสิจุดครับผมเนี่ย
บ่ายสองตรงครับ
ไปไปไปพาย่างไปด้วยสิไปไสเนี่ย
ราคาเท่าไหร่
บ่พอไปละ
ขึ้นลง
อ่าคือราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ลอยขึ้นลอยลงนี่ละ
ราคาขึ้นลง ฮะ
ร้อยขึ้นร้อยลง
ครับ
เดี๋ยวว่าว่างเงินไปเท่าไหร่แล้ว
เอามามันแสนกว่าหรอ
ป้าพี่น้องแต่ เขาเอิ้นตะไลหยังเนี่ย
แต่ละแสน
ตะไลแสนป้าโถ มาจากกาฬสินธุ์
บ้านโคกลางละสามหมู่บ้านช่วยกัน
เออปกติแล้วประกันหลายปานใดเพิ่นประกัน ประกันราคาเท่าไหร่
ราคา
บ่มีประกันกันร่มกลางครับว่ามันสามร้อยคนบ่
ป้าโถ
จุดโชว์ให้ไทยบ้านเบิ่ง
จุดโชว์จุดโชว์
งานแรกงานแรกของงานแรกโคกลาง
ยังสิบนาทีติ
เอามา
หรือว่าจะจุดเดี๋ยวนี้เลยบ่
มาครับแล้วครับประสานกันครับคุณก่อน
ย่างย่าง
ครับพี่น้องพูนมันละจุด อยู่จุดพูน
ไปหาผมอยู่อยู่หลัง
ไปไปไปทางไหน
เดี๋ยวพาไปอยู่พุ่นมันอันตรายไปอยู่พุ่นที่มันสิเลยเลยไฟพร้อมพร้อมผมจะกลับมาเขา
เออ เอาก็จะได้ย่างไปพุ่นคือกระอ้อม
บ่มีบ่มีบ่มีครับบ่มีเลยครับ
บ่มีบ่ป้าป้ากัน
เฮ็ดหัวคำแล้ว
พวกท่านต้องไปพุ่นพวก
ฮะ
เฮ็ดหัวคำแล้ว
เจ้าหน้าที่ต้องไปพุ่นครับ
เฮ้ยขวาขามเฮาใช้วีซ่าที่เฮาเรียนมาบ่ได้บ่
แม่งเมื่อกูว่าบุญบ้านมาขออยากสูบ
เอาเอาเอา เอาพอดี
เหาะ
กูนี่
สักพักกัน
เหาะเหาะเงินเดือนอากาศไปไปไป
เอาแห้งอะไรปะ
เออ ถ้าไปเบิ่งบั้งไฟเอ่อตะไลแสนครับพี่น้องครับ มาจากกาฬสินธุ์
มึงว่าบ่ยากกันมึงมาว่าหิน
มามามาไปน้ำกัน อ่าโอ้แฟนครับผมหวัดดีหวัดดี โอ้ยบ่ได้มาหา
โอ้ยตัวกัน
เออ บ่ตัวจังได๋ว่าสินี่ก็บ่เป็นหยังเด้ล่ะคันมีเดี๋ยวนี้ก็เอามาก็ได้เด้ล่ะมันบ่ยากเด้ล่ะ
ไปล่างพัดหัวแม่
เออ
ลมหางแม่
เพิ่มแต่ไล่เขา
มันมาแต่ไสมนแค้นอยู่มานะขามเสียเงินหามันนี่
ของเขาหลุดพังหมด
ครับพี่น้องพอดีพ้อกันครับอ่าเพิ่น
ไฟมันแข็งจริง
ไปหาแนวมาถองนะเฮ้ย
ไปไปไปมันบ่ได้กินแม่นะแม่แม่ดอกเกินผมมาอย่างดีบอกมานี่
<laughs> เออ
มาหักดากบ่ใช่คนมียาสูบ
เอาเอาราคาใดราคาใด
อะไร
ตะไล
ร้อยห้าสิบไฟ
ร้อยห้าสิบถอย
เส้นถอยกัน
บ่แม่นเจอลมจะบ่พอ
ฮะ
เจอลมเนี่ยถ้าเก่าจะไล่
<laughs> คันมันกลางนี่ได้สามร้อยว่าซั่น คันกลางได้สามร้อย คันบ่กลางก็ตัว
บ่ได้พอร้อย
เออตัวไผตัวมัน
โอ้ย
เออขาขึ้น พวกขาถอยก็กินไปคันล่มบ่กลาง
เขาจะจูดหรือตัวนี้ไหม
แม่นแม่นแม่น
เขาจะจูดเลยเลยเจ๊
สิจุดแล้ว
อันเด้
อ่าตอนนี้เริ่มแล้วครับผม
เราจะไล่หน่อย
อ่าแต่ไล่หน่อยปล่อยแต่ไล่หน่อยก่อนก็คงสิเป็นแต่ไล่ใหญ่หมุนติ้วริ้วติ้วริ้ว อ่า เริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่น้องงาน มาทันเวลาพอดี อ่า บรรดาเสี้ยนน้อยเสี้ยนใหญ่เสี้ยนขึ้นเสี้ยนถอย อ่าพร้อมกันแล้ว
เจ้ย ร้อยห้าสิบไฟยังว่า
เปิดแล้วโพดโพดเอาเริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว อ่าหนึ่งสองสามไปเลยไปได้ปะ เอาขึ้นบ่ขึ้นขึ้นบ่ขึ้นขึ้นบ่ขึ้น ขึ้นบ่ขึ้นขึ้นบ่ขึ้น กลางบ่กลางกลางบ่กลาง ล่มจะกลางหรือไม่กลาง ล่มจะกลางหรือไม่กลางถอยขึ้นถอยลง นะครับว่าสิเป็นยังไง สุดยอดครับผมพี่น้องสุดยอดเด้อ สุดยอดสุดยอด สุดยอดครับผมพี่น้องสุดยอดโอ้ย อาเบิ่งว่าพอติกลางล่มบ่กลาง กลางล่มบ่กลางล่ม กลางบ่กลางบ่ล่มกลางบ่ กลาง กลางกลางตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งบ่กลาง
กลางว่ากลาง
ล่มบ่กลางล่มบ่กลาง
ห้อมขาดห้อมขาด
ห้องขาดหรอก
ผมขาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว
บ่กลาง
เตียวแล้วเตียวแล้วลงมาแล้ว
บ่ฮอดหัวร้อยบ่ฮอดหัวร้อยมา
เออ
ร้อยถอย บ่ฮอดร้อยบ่ฮอดร้อยตั้งเจ็ดสิบก็บ่ได้
โอ้พี่น้องเอ้ย ล่มบ่พื้อล่มบ่พื้อ
ร่วมตัว
บ่ถึงร้อยครับพี่น้องบ่ถึงร้อย
ไปเก็บให้แม่สามร้อยหั่นน่ะ
เออ บ่ถึงร้อยบ่ถึงร้อย
การ
เติบเรียบร้อยครับพี่น้องลงแล้ว